เติมเต็มความฝันและความสุขให้คนที่คุณรัก ด้วยแหวนเพชร 1 กะรัตน้ำร้อย พร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง 18K ในราคาเพียง 30,000 บาท พร้อมใบเซอร์ระดับโลก GIA และ IGI จาก Jewelryhouse Labgrowndiamond เพชรแท้ทางเลือกใหม่ พิเศษแจ้งมาจากดูบอลกับแนทลดเพิ่ม 3,000 บาทนะครับ Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย 0% หรือขับฟรี 90 วัน หรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนก็คุ้มสุดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ snack ที่ทานง่าย ได้ประโยชน์ เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือว่าดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิว ในรูปแบบของซองช็อต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของตรามือ Official ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับข่าวประจำวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคมนะครับ เราต้อนรับดีลใหม่ดีลแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็คือโยชัวเซิร์กเซ่ยืนยัน here we go done deal โดยฟาบริซิโอ โรมาโนแล้วก็เดวิดออนซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 35.7 ล้านปอนด์ก็แพงกว่าค่าฉีกที่โบโลญญาตั้งไว้นะครับ ประมาณ 1.7 ล้านปอนด์แล้วก็จะมีการแบ่งจ่ายเป็นเวลา 3 ปีนะครับ ประวัติของโยชัวเซิร์กเซ่แล้วก็เรื่องราวของเขาถ้าเป็นแบบลงเสียง นะครับ แบบคร่าวๆนะครับในแอปสีฟ้าแล้วก็แอปสีดำนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดต้องการจะฟังแบบเล่าข่าวสบายๆไปด้วยนะครับ ก็ติดตามที่แอปสีแดงนะครับที่ YouTube แห่งนี้ นะครับ ซึ่งก็จะมีข่าวอื่นๆ เสริมไปด้วยนะครับ นอกจากเรื่องราวหลักๆของเซิร์กเซ่ ชอบแบบไหนนะครับ อยากติดตามแบบลงเสียงกระชับ หรือว่าอยากติดตามแบบเล่าสบายๆ คุณเลือกติดตามได้เลย นะครับ ฉะนั้นวันนี้ไปตามข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของโยโจเซิร์กเซ่มีเรื่องหนึ่งที่สโมสรประกาศในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือการแต่งตั้งนะครับเรเน่ฮาร์กนะครับไปฟังที่ ชาวดัชเขาอ่านเนี่ยเขาอ่านว่าเรเน่ฮาร์กจริงๆนะครับแล้วก็รุดฟันเนสโซรอยหลังจากที่ให้แฟนๆนะครับรอกันพักหนึ่งเพราะว่าจริงๆ2คนนี้เนี่ยเข้ามาที่แมนเชสเตอร์สักระยะหนึ่งแล้วนะครับไปเยี่ยมที่แคริงตันแล้วนะครับไปกินข้าวกับเทนฮากที่แมนเชสเตอร์แล้วสุดท้ายก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังจากที่เอกสารเรื่องต่างๆเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเราก็จะเห็นรุดฟานนิสเตลรอยนะครับในมาดที่แตกต่างจากเมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อน แล้วก็เรเน่ฮาร์กนะครับเอริกเทนฮากก็กล่าวต้อนรับนะครับแดนแอชเวิร์ธก็กล่าวต้อนรับกันไป นะครับเกี่ยวกับทีมโค้ชใหม่นะครับ2คนนี้นะครับแดนแอชเวิร์ธก็กล่าวเสริมด้วยนะครับว่าตัวเขาเนี่ยยินดีครับกับการที่ได้รุดฟานนิสเตลรอยกลับมาที่สโมสรนะครับแดนบอกว่ารุดเนี่ยประสบความสำเร็จในฐานะนักเตะนะครับแล้วตัวเขาเนี่ยนะครับก็รู้ว่าทั้งรุดแล้วก็เรเน่ฮาร์กเนี่ยจะช่วยกันนะครับสร้างสรรค์จิตวิญญาณของความเป็นผู้ชนะให้กับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะเดียวกันนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของตำแหน่งเล็กน้อยครับก็คือโอเคละรุดกับเรเน่ฮาร์กจะเข้าเป็นผู้ช่วยใช่ไหมครับ สตีฟแมคคาเรนยังอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นในตำแหน่ง Senior First Team Coach นะครับก็คือโค้ชทีมชุดใหญ่อาวุโสนะครับนี่คือตำแหน่งใหม่ของสตีฟแมคคาเรนขณะที่ดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับจะอยู่ในตำแหน่งโค้ชทีมชุดใหญ่เท่านั้นนะครับก็จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมคือผอ.เทคนิคเพราะว่าใน ช่วงก่อนหน้านี้นะครับเขาเป็นผอ.เทคนิคใน ยุคเดิมนะครับของริชาร์ดอาร์โนใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนละเขาก็จะเป็นแค่โค้ชทีมชุดใหญ่นะครับขณะเดียวกันก็มีการยืนยันนะครับว่ามิเชลฟานเดอร์คาร์กนะครับผู้ช่วยของเอริกเทนฮากเมื่อฤดูกาลที่แล้วรวมถึงเบนนี่แมคคาร์ธีโค้ชกองหน้าอำลาทีมไปเรียบร้อยนะครับเทนฮากก็บอกว่าฟานเดอร์คาร์กต้องการที่จะไปสานฝันของตัวเองต่อในฐานะผู้จัดการทีมหรือว่าเฮดโค้ชนั่นเองนะครับเขาต้องการจะเป็น number one ก็คือเป็นหมายเลขหนึ่งของทีมอื่นนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณนะครับมิเชลฟานเดอร์คาร์กแล้วก็รวมถึงเบนนี่แมคคาร์ธีทำงานหนักให้กับทีมมาตลอดนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ก็ต้องว่ากันไปนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาดอนนี่ฟานเดอร์เบกเปิดตัวกับจีโรนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสัญญาจนถึงปี 2028 ก็คือเซ็นกัน 4 ปี เงินต้นอยู่ที่ประมาณ 430,000 ปอนด์นั่นคือค่าตัวนะครับบางท่านก็อาจจะใจหายว่าทำไมมันน้อยเกินไปหรือว่าน้อยจังเลยแต่ว่ามันมีการบวกนะครับในส่วนของ add-ons นะครับซึ่ง add-ons ก็แบ่งเป็น 2 แบบนะครับ add-ons แบบง่ายๆก็คือสมมติว่าลงสนามตามจำนวนนัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือผมสมมุตินะ ก็ จะได้เงินเพิ่มกลับมา 3-4 ล้านปอนด์แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปรวม add-on สักยากแล้วนะครับโอกาสที่แมนยูไนเต็ดจะได้เงินรวมกันนะครับประมาณสัก 12.7 ล้านปอนด์นะครับหรือว่า 13 ล้านปอนด์มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็ ขอให้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกโชคดีครับในอาชีพค้าแข้งต่อไปเปิดตัวเป็นนักเตะของจิโรนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะครับก็จะมีการ เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับโทบี้โคเยอร์นะครับจนถึง ปี 2027 พ่วงด้วยออปชั่นอีก 1 ปี นะครับโทบี้โคเยอร์เนี่ย ก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำครับที่เอริกเทนฮาก หวังจะปลุกปั้นนะครับเนื่องจากว่าถ้าใครจำกันได้นะครับในนัดชิง FA คัพนะครับในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วก็จะมีภาพที่เอริกเทนฮากเนี่ยไปพูดคุยนะครับกับนักเตะคนหนึ่งในระหว่างที่ รุ่นพี่เนี่ยเขาฉลองแชมป์กันนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าโทบี้โคเยอร์ก็เป็นนักเตะดาวรุ่งวัยแค่ 20 ปีที่เฝ้าดูรุ่นพี่อยู่นะครับเทนฮากก็หวังว่าครั้งหนึ่งเขาเคย ปลุกปั้นแล้วก็เคยให้กำลังใจคอบบี้เมนูแบบเนี้ยเฮ้ยว่าคุณจะ ขึ้นไปฉลองแชมป์กับรุ่นพี่ไปฉลองแชมป์กับทีมชุดใหญ่ได้นะเขาก็หวังว่าจะทำสิ่งนั้นกับทอบบี้โคเยอร์เหมือนกันนะครับโดยที่ทอบบี้โคเยอร์เนี่ย มีโอกาสที่จะลงเล่นในช่วง pre-season ให้กับยูไนเต็ดด้วยก็รอดูพัฒนาการของน้องไปนะครับ เรื่องราวของราฟาเอล วารานกันบ้างนะครับดีลกับโคโมนะครับซึ่งเป็นทีมของเชสฟาเบกาสว่าตามตรงแบบสั้นๆง่ายๆนะครับก็คือวารานเองมีโอกาสที่จะไปโคโมค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าตัวเขาเองก็ต้องการที่จะ ย้ายไปเล่นกับโคโมนะครับเหลือเพียงแค่รายละเอียดเล็กน้อยครับและดีลก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อย ส่วนโยโชเซิร์กเซ่ครับเราย้ำกันอีกครั้งนะครับในรายละเอียด กับข่าวจากเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับย้ำในส่วนตรงนี้ว่าตัวเลขเต็มนะครับผม ได้แจ้งไปในช่วงต้นของคลิปแล้วแต่ว่าก็มาว่าอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวเลขนี้จะอยู่ที่ 42.5 ล้านยูโรครับหรือว่า 35.7 นะครับล้านปอนด์ด้วยกันแล้วก็จะแบ่งจ่ายนะครับให้กับโบโลญญาภายในเวลา 3 ปี ก็ต้องย้ำว่าทีมเจรจานะครับทำได้ดีมากๆอันดับแรกนะครับเราย้ำข้อแรกก็คือ ค่ากินเปล่าเอเย่นของเคียชูรับเชียนจุดนี้คือจุดที่ AC มิลานพยายามจะดีลแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้เพราะมันติดที่ตรงนี้ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะตรงนี้ได้ครับแล้วก็ทำให้เรื่องของค่ากินเปล่าเอเย่นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาในการเดินดีลและข้อที่2นะครับยูไนเต็ดสามารถที่จะทำให้การวางโครงสร้างดีลใหม่ทั้งหมด กับโบโลญญา นะครับ ที่มันต้องคุยกันใหม่หมดเลยอะจากเดิมที่เราจะต้องจ่ายค่าฉีก34ล้านปอนด์แต่คุณต้องจ่ายเต็มใช่ไหมแต่ถ้าคุณจะต้องจ่ายแบบผ่อนเนี่ยโบโลญญาเขาก็ต้องการ เงินรวมที่มันมากขึ้นแต่ยูไนเต็ดจ่ายเพิ่มแค่ 1.7 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่ ทีมหลังบ้านนะครับทีมเจรจา ทำได้ดีมากๆได้มาแล้วครับ1ตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่าเราจะมาทำความรู้จักกับโยโชเซิร์กเซ่มากขึ้น นะครับตั้งแต่เขายังเด็กๆนะครับมาจนถึงปัจจุบันนะฮะนี่คือภาพในสมัยที่ เซิร์กเซ่อ้อๆอยู่ติดตามได้ในเว็บไซต์ Football Biography นะครับ เราเริ่มเล่าแบบนี้ครับว่าเซิร์กเซ่ในวัยเด็กเนี่ยนะครับเขาเกิดที่เมืองซีดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ นะครับคุณแม่ของเขาเนี่ยนะครับมี พื้นเพแล้วกันนะครับจากรัฐเดลต้าประเทศไนจีเรีย นะครับแล้วก็มีผู้เล่นที่มีพื้นเพอยู่ในไนจีเรียมากมายครับ มาเนลอาคานจีหรือว่า ทางไมเคิลโอลิเซ่นะครับพื้นเพนะไม่ใช่ทีมชาตินะครับหรือว่าสัญชาตินะ เดลต้านะครับก็จะอยู่ ทางด้านใต้ๆนะครับของทางไนจีเรียนั่นเองแต่สุดท้ายนะครับ โยชัวเซิร์กเซ่เกิดที่ชีดัมนะครับประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็จะอยู่ South Holland ครับหรือว่า อยู่ที่บริเวณฮอลแลนด์ฝั่งใต้นั่นเอง ก็เป็นเด็กคนหนึ่งครับที่รักในกีฬาฟุตบอล นะครับเพียงแต่ว่าครอบครัวของเซิร์กเซ่เนี่ยเป็นชนชั้นกลางแล้วก็ไม่ได้มีเงินมากนักนะครับคุณพ่อคุณแม่ของเซิร์กเซ่ก็พยายามสู้นั่นแหละ นะครับจนสุดท้ายนะครับ เจ้าตัวก็ได้ไปฝึกฟุตบอลนะครับที่ศูนย์ฝึก VV Hekkelingen ตอนที่อายุ 5 ขวบด้วยกัน แต่เอาจริงๆฟุตบอลในมุมมองของโยชัวเซิร์กเซ่เนี่ย มันอยู่ในหัวใจอยู่แล้วนะครับคือเซิร์กเซ่เนี่ยเคยบอกเลยนะว่า โอเคแหละถ้าสมมติว่าที่สหรัฐอเมริกามีสนามบาสเกตบอล นะครับฟุตบอล 5 คนที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยมันก็ไม่ต่างกับสนามบาสเกตบอลในสหรัฐอเมริกาเลย ฟุตบอล 5 คนมันคือสังเวียนของพวกเราที่รักฟุตบอลเราเรียกมันว่าสนามของโยฮันครอยฟ์หรือว่าครอยฟ์คอร์ตนะครับเซิร์กเซ่บอกว่าเราเนี่ยเรียนรู้ทุกอย่างบนถนน นะครับเรียนรู้มัน ลองถูกลองผิดนะครับแล้วก็ใช้ความสร้างสรรค์ที่เรียนรู้บนถนนนี่แหละ นะครับมาสร้างชีวิตนักฟุตบอล นะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังมากมายในการ ทำให้เซิร์กเซ่ได้ไปศูนย์ฝึกระดับท็อปของเนเธอร์แลนด์ตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าการเดินทางนะครับพรสวรรค์ของโยเซิร์กเซ่มันก็ทำให้เขาได้ไปต่อครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปต่อกับทีมสปาร์ตัน 20 นะครับเป็นทีมระดับเยาวชน แล้วก็รวมถึงเอดิโอเดนฮาร์กซึ่งเซิร์กเซ่ ลงเล่นให้กับทีมชุด U16 ของเอดิโอในวัยเพียงแค่ 14 ปี นะครับแบกอายุกันตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียว นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเขาก็เริ่มเป็นที่วางใจของรุ่นพี่มากขึ้น นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับก็โยกไปอยู่เฟนูร์ดรอตเทอร์ดัม และเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับทีมงานแมวมองของไบเยิร์นมิวนิกก็มาเห็น ฟอร์มแล้วก็แววของโยชัวเซิร์กเซ่ดึงไปเสริมทีมนะครับในปี 2017 ตอนนั้นอายุราวๆแค่ 16 ปีเท่านั้นเอง แล้วก็ไปเล่นนะครับ ให้กับทีมเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิก หลังจากที่ฝึกอยู่ใน Academy อยู่ 2 ปีนะครับในทีมสำรองของบาเยิร์น ปี 2019 ทำแฮตทริกได้ต่อหน้าต่อตานะครับ ดาวเตะของบาเยิร์นในเวลานั้นอย่างดาวิดอาลาบาแล้วก็โยชัวคิมิชทำให้อาลาบากับโยชัวคิมิชถึงกับต้องแบบลุกขึ้นมาแล้วก็ปรบมือให้กับฟอร์มของ โยชัวเซิร์กเซ่ นะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนล่ะครับชีวิตที่อาลีอันซ์อารีนามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ นักเตะตัวหลักมีอยู่มากมายครับโดยเฉพาะในตำแหน่งศูนย์หน้าด้วยนะครับสุดท้ายก็ทำให้โยชัวเซิร์กเซ่เนี่ยต้องโยกไปนะครับยืมตัวนะครับให้กับหลายสโมสรด้วยกันนะครับมีปาม่าด้วยนะครับมีอันเดอร์เลชด้วยแล้วสุดท้ายนะครับก็ได้ย้ายไปเล่นนะครับให้กับทางโปโลญญานะครับในปี 2022 ซึ่งก็เป็นการผจญภัยครั้งใหม่ครับในการเล่นให้กับโปโลญญาแต่อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่อยู่กับบาเยิร์นมิวนิก เซิร์กเซ่นะครับไป มีส่วนสำคัญครับ ไปมีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เราอาจจะไม่ได้หมายความว่าสำคัญในที่นี้คือโอ้โหเป็นตัวหลักนะครับแต่ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของทีม นะครับอย่างไรก็ตามครับ การที่ไม่สามารถลงสนามอย่างต่อเนื่องได้ มันก็ทำให้เขาต้องไปเริ่มใหม่ สภาพจิตใจนะครับตอนที่โยโจเซิร์กเซ่ ต้องไปเริ่มใหม่เนี่ย แน่นอนล่ะครับว่ามัน ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้น นะครับคือเขารู้ดีครับว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ เขาก็ไปเจอกับโค้ชใหม่ที่ โปโลญญาเหมือนกันก็คือเตียโกมอตตาก็มาคุมโปโลญญาในปี 2022 เรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับ สภาพจิตใจของเซิร์กเซ่ในตอนนั้น ไม่ใช่ในแบบที่เตียโกมอตตาต้องการครับ คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะ แต่ว่าเซิร์กเซ่เองก็มีความครูพักลักจำนะครับจากข้อมูลของโกเนี่ยนะครับ เขาก็เล่าให้เราฟังว่า โอเคแม้ว่าช่วงแรกในปี 2022 ที่เซิร์กเซ่ย้ายไปอยู่กับโบโลญญาเนี่ย เขาจะต้องเป็น ตัวสำรองของมาโคอาร์นาโตวิชแต่เชื่อไหมว่าเซิร์กเซ่อยู่บนม้านั่งสำรองครับ แล้วก็นั่งดูวิธีการเล่นการเคลื่อนที่การจัดระเบียบร่างกาย นะครับของมาโคอาร์นาโตวิช ก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่กับบาเยิร์นเหมือนกันครับนั่งดูวิธีการเล่นของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็ปรับมาใช้นะครับในสนามซ้อม อยู่ตลอดเวลา เซิร์กเซ่บอกว่า โรงเรียนของคนอื่น นะครับอาจจะเป็น Academy ต่างๆแต่ว่าหนึ่งในโรงเรียนของตัวเขาเอง คือการได้ดูเลวันดอฟสกี้กับอาร์นาโตวิชลงเล่น นะครับจนกระทั่ง ในปี 2023 เมื่อปีที่แล้วนะครับ โอกาสการลงเล่นของเซิร์กเซ่ มีมากขึ้น หลังจากที่ซีซั่น 2022-2023 นะครับ ลงเล่นทุกรายการไป 21 เกม ฤดูกาลที่ผ่านมาเซิร์กเซ่รู้ครับว่าเขาพร้อมแล้ว เรียนรู้แท็กติกวิธีการเล่นแนวทางจากเตียโกมอต้ามานะครับราวๆ 1 ปี แต่สิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนครับ ก็คือในวันแรกนะครับ ของการ pre-season เซิร์กเซ่มาถึงสนามซ้อมเป็นคนแรก แล้วก็ทำงานหนักมาโดยตลอดนะครับ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็มาประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่มาโค อาร์นาโตวิช โยกไปเล่นให้กับอินเตอร์มิลาน เซิร์กเซ่เปิดใจเลยครับกับทางคอเรีย สื่ออิตาลีว่าเขารู้สึกว่าเวลาของเขามาถึงแล้วนะครับ เขาจะต้องรับผิดชอบกับการเป็นตัวหลักของทีม และแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาพร้อมแล้วนะครับที่จะรับโอกาสนี้ ในส่วนของนิยามการลงเล่นของโยโชเซิร์กเซ่นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าเขาไม่ใช่ศูนย์หน้าจอมถล่มประตู โอเคครับ เขามีเทคนิคในการทำประตูนะ แต่ว่ามิติการเล่นของเซิร์กเซ่เนี่ยมีมากกว่านั้นนะครับ โกให้คำจำกัดความครับว่าโอเคเซิร์กเซ่มีความสูงนะครับ มีความแข็งแกร่ง สามารถที่จะยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางเซนเตอร์แบ็กของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ มันอาจจะมีบางส่วนบางอย่างที่เราจะเห็นเซิร์กเซ่เล่นในแบบที่โรนัลดินโญ่ทำได้นะครับ เขามีคุณสมบัติบางอย่างที่เป็น playmaker หรือว่าหมายเลข 10 ก็ได้ด้วย แต่ถามว่าเซิร์กเซ่เป็นหมายเลข 10 ขนาดนั้นไหม มันก็ยังไม่ใช่ขนาดนั้น อีวานยูริชครับ ซึ่งเป็นโค้ชของโตริโนในช่วงเวลาหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็พูดถึงโยโชเซิร์กเซ่แล้วก็บอกว่าเซิร์กเซ่เนี่ยไม่ใช่ศูนย์หน้าธรรมดาทั่วไป He's an atypical striker เป็นศูนย์หน้าที่แตกต่างออกไป แต่ก็สามารถทำประตูได้เยอะมากๆ เซิร์กเซ่รับทราบนะครับคำชื่นชมของอีวานยูริชแล้วก็บอกว่ามันเป็นคำชมที่ดีมากนะครับเซิร์กเซ่นิยามตัวเองในแบบที่บางทีเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยก็ไม่รู้สึกคุ้นเคยเท่าไหร่เนี่ยกับการที่เป็นศูนย์หน้ารูปร่างสูงใหญ่นะครับแต่มีเทคนิคที่ดีเซิร์กเซ่บอกว่าแน่นอนครับพรสวรรค์ของเขาคือเทคนิค และมันคือวิธีของเขาครับหนทางของเขาในการแสดงให้ทุกคนเห็นถึงแก่นแท้ของความเป็นเขา แก่นแท้ของความเป็นโยโชเซิร์กเซ่หัวใจสำคัญคือเทคนิคครับ แล้วเขาจะใช้เทคนิคตรงนั้นแหละในการ นำเสนอการเล่นของตัวเองนะครับ และทำให้แฟนๆรู้จักเขาการเล่นในแบบของเขาคือ เทคนิค และการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมนี่แหละครับ มันคือหัวใจสำคัญในการโจมตีคู่ต่อสู้ในแบบของโยชัวเซิร์กเซ่ เตียโกมอต้าเคยพูดถึงเซิร์กเซ่นะครับบอกว่า มีศูนย์หน้ามากมายหลายคนครับที่คิดถึงการทำประตูแต่ว่าไม่ใช่โยชัวเซิร์กเซ่เขาเป็นศูนย์หน้าที่มีหัวจิตหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และนั่นทำให้เซิร์กเซ่เนี่ยนะครับแตกต่างกับคนอื่นๆอย่างไรก็ตาม เซิร์กเซ่ก็รู้ดีครับ ว่าบางทีเนี่ยการที่เขาเป็นศูนย์หน้าที่ ไม่ได้เน้นในการ จบสกอร์มากขนาดนั้นเน้นไปที่การเปิดป้อนนะครับสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมเขาก็ยอมรับว่าบางครั้งเขาก็อาจจะต้องเห็นแก่ตัวมากขึ้นนะเมื่อถึงหน้าประตู เขาคิดว่านี่คือสิ่งที่ตัวเขาก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน นะครับเมื่อถึงจังหวะที่ต้องยิงต้องง้างเท้าเขาต้องทำบ้าง แต่เขาก็ยอมรับในท้ายที่สุดนะครับว่าตัวเขาไม่ใช่ ศูนย์หน้าตัวเป้าหรือศูนย์หน้าตัวกลางขนาดนั้นเตียโกมอต้าปรับให้เขานี่นะครับเป็นเหมือนผู้เล่นในตำแหน่ง9ครึ่ง 9 and a half ก็คือโอเคแหละเป็นกองหน้าในมุมหนึ่งแต่อีกมุมหนึ่งเขาก็ drop ต่ำลงไป ขยับนะครับไปด้านล่างทีข้างๆแต่ข้างไม่ใช่ปีกนะครับพื้นที่ half space ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ในการที่จะ เล่นร่วมกับเพื่อน แต่ตัวของเซิร์กเซ่เองนะครับ เขาก็รู้ดีครับว่าสุดท้ายเนี่ยเขาคือศูนย์หน้า เขาก็จะต้องเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษครับแล้วก็ยิงประตูช่วยทีมให้ได้ นะครับนี่คือ การ พูดถึงตัวเองให้กับเราฟังครับในมุมมองของโยชัวเซิร์กเซ่ เราอาจจะได้เห็นความเป็นทีมเข้ามามากขึ้นนะครับเราอาจจะได้เห็นมิติในการพักบอลเก็บบอล หน้ากรอบเขตโทษมากขึ้นหรือไม่แน่เราอาจจะเห็นการยิงประตูจากเขาด้วยเช่นกัน ถามว่าจะเล่นกับราสมุส ฮอยลุนยังไง นะครับจะประสานงานกันยังไง มันก็อาจจะสามารถทำได้ครับ นะครับถ้าสมมติว่า เรา ทำให้แผนของยูไนเต็ดมันเป็นหน้าคู่ไหม 4-4-2 Diamond ทำได้หรือเปล่า หรือว่าถ้าสมมติเป็น 4-3-3 ตามหน้ากระดาษผมย้ำว่าตามหน้ากระดาษนะครับเซิร์กเซ่สามารถที่จะโอเคเป็นตัวกลางฮอยลุนขยับไปริมเส้น นะครับแล้วก็สลับตำแหน่งกันเล่นได้ คือพอมันเป็น 4-3-3 แล้วนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า เราจะขยับแผนการเล่นให้มันดูยืดหยุ่นมากขึ้น นะครับมันก็สามารถทำได้เหมือนกันฟุตบอลสมัยนี้มัน ไม่ได้จำกัดทุกอย่างที่ 4-4-2 4-3-3 แล้วคุณต้อง fix แบบนั้นแล้วหน้างานในสนามจริงเนี่ยนะครับมันสามารถจะ ปรับได้เยอะเลยครับ เมื่อพูดถึงการปรับการใช้งานแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเอริก เทนฮากเคยใช้ศูนย์หน้าในหลากหลายรูปแบบด้วยกัน เขาเคยใช้ดูซานทาดิชเป็น false nine เขาเคยใช้ ศูนย์หน้าอย่างเซเบสเซนอัลแล ที่เบื้องต้นรูปร่างก็สูงใหญ่เหมือนกันแต่เราจะเห็นว่าอัลแลก็โอ้โห drop ต่ำลงมาช่วยพิงบอลพักบอลเก็บบอล ให้เพื่อนหลายๆครั้งนะครับ หรืออ่ะโอเคแฟนๆยูไนเต็ดอาจจะเคยบ่นสกอตแม็กทูมินีแต่สกอตแม็กทูมินีก็สอดไปทำประตูได้เยอะ นะครับฉะนั้นเทนฮากใช้นักเตะตัวรุกในหลากหลายรูปแบบ อีกหนึ่งคำถามที่แฟนบอลอาจจะรู้สึกเป็นห่วงคือว่าสุดท้ายทำไมเราไม่ซื้อศูนย์หน้าที่อายุเยอะกว่านี้เข้ามาเพื่อให้ประสบการณ์กับราสมุสฮอยลุนเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับเซิร์กเซ่อายุ 23 ปีนะครับฮอยลุนอายุ 21 ปีโอเคความสูงเซิร์กเซ่193 นะครับเผื่อบางท่านจะถามเข้ามาฮอยลุน 21 ปีเซิร์กเซ่ 23 ปี สองคนนี้ก็จะต้องมาแย่งตำแหน่งตัวจริงซึ่งกันและกันแต่ว่ามีข้อหนึ่งนะครับ ที่มันยังตัดโอกาสไปไม่ได้เพราะว่าลอรี่วิทเวลผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic ก็ให้ข้อมูลมานะครับว่า ถ้าสมมติว่ามันมี งบประมาณจัดสรรการขายนักเตะออกได้ดีพอ ยูไนเต็ดอาจจะมองไปถึงการดึงศูนย์หน้าอีกคนเข้ามาร่วมทีมก็ได้ และถ้าสมมติมันเป็นไอแวนโทนี่ นะครับนี่ก็คือศูนย์หน้าประสบการณ์สูงที่จะมาช่วยทีมได้แหละนะครับในวัย 28 ปีแต่ว่ามันก็เป็นแค่ความสนใจของยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับ ในการ ลุ้นดึงไอแวนโทนี่เข้ามาเสริมทีม แต่ที่แน่ๆครับ เราได้ศูนย์หน้าตัวใหม่เข้ามาแล้วเขาก็ย้ำกับเราว่าเขาคือ9ครึ่งนะเขาไม่ใช่9แท้ๆเขาไม่ใช่10แท้ๆมันคือ9ครึ่ง9ครึ่งมันก็คือ9แบบไฮบริด นะครับ มันก็มี ส่วนหนึ่งที่บางท่านอาจจะมองเป็น false nine ก็ได้นะครับอาจจะเป็นแฮร์รี่เคนที่ drop ต่ำลงมานะครับย้ำว่าไม่ได้บอกว่าเก่งเท่าแฮร์รี่เคนนะแต่บทบาทที่แฮร์รี่เคน drop ต่ำลงมานะครับแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อน มันก็มองแบบนั้นได้มันมีหลายมิติครับที่คุณจะมอง โยชัวเซิร์กเซ่แต่สำหรับผม ถ้าสมมติจะหาคำจำกัดความที่คิดได้ตอนนี้ ก็คือ ศูนย์หน้า ตัวเปิดป้อนที่ มีความใจกว้างมีหัวจิตหัวใจที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ไม่ได้มีความเห็นแก่ตัว เมื่ออยู่หน้าประตู วงเล็บ ตัวเอง ก็อยากที่จะเห็นแก่ตัวมากขึ้นเหมือนกันเพื่อเพิ่มจำนวนประตู ในแต่ละซีซั่นครับ ยินดีต้อนรับโยชัวเซิร์กเซ่นะครับเป็นนักเตะคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมย้ำอีกครั้งว่าถ้าคุณอยากฟัง ประวัติคร่าวๆย่อๆนะครับในเวอร์ชันของการลงเสียงแอปสีฟ้ามีแอปสีดำก็มีติดตามกันได้ทิ้งท้ายที่เรื่องราวของมาไตสลิกเพราะว่ามันก็มี หลายท่านนะครับที่รู้สึกว่าโอเคเราได้แล้วดีลแรก ดีลที่2เราจะไปไหนต่อ ก็ต้องย้ำว่ามีโอกาสสูงที่จะเป็นเดลิกนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ ให้ข้อมูลมาว่าสัญญาส่วนตัวของเดลิกคุยกันแล้ว จนถึงปี 2029 เซ็นกัน 5 ปี แล้วก็มาไตเซลิกต้องการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับราฟาเอล่า ปิเมนตาเอเย่นของเดลิกก็ ยืนยันชัดเจนครับ ไม่มีการเจรจากับสโมสรอื่นใด ไม่มี bidding war ตัวนักเตะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่ทีมเดียว ตอนนี้การเจรจาระหว่างยูไนเต็ดกับบาเยิร์นเหลือแค่โครงสร้างดีลครับ 42 ล้านปอนด์คือเงินต้น แต่ add-on มันจะไปโปะข้างบนหรือว่าจะไปรวมข้างในยังไง นี่คือสิ่งที่ยูไนเต็ดกับบาเยิร์นจะต้องตกลงกัน การเจรจายังคงดำเนินต่อไป และ ดีลของเซิร์กเซ่ here we go done deal กันไปเมื่อคืนพฤหัสที่ผ่านมา ไม่แน่ว่าดีลของเดลิกอาจจะเกิดขึ้น ภายในวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าภายในช่วงต้นสัปดาห์หน้า เพราะยูไนเต็ดก็ต้องการเร่งทั้ง 2 ดีลนี้โดยเร็วที่สุดจากข้อมูลของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ และนี่คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดประจำวันนี้นะครับ เราเล่าประวัติเรื่องราวของเซิร์กเซ่คร่าวๆ แต่ขณะเดียวกันก็สอดแทรกนะครับข่าวสารประจำวันไปด้วยนะครับในจุดที่มันสำคัญนะ ช่วงท้ายนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุน นะครับเหมือนเช่นเดิมนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับทางSuzuki Easy Drive นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับกับทาง Suzuki ซึ่งตอนนี้นะครับ Suzuki แจ้งมาว่าเราสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆนะครับผ่อนสบายในสไตล์ของเรา เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่านะครับดอกเบี้ย 0% หรือว่าขับฟรี 90 วัน หรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับยังไงฝากไว้ด้วยกับทาง Suzuki นะครับขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับกับทาง Jewelryhouse Labgrowndiamond นะครับเติมเต็มความฝันนะครับและความสุขให้กับคนที่คุณรักนะครับด้วยแหวนเพชร 1 กะรัตน้ำร้อยครับพร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง 18K ในราคาเพียง 30,000 บาทนะครับพร้อมใบเซอร์ระดับโลก GIA แล้วก็ IGI จาก Jewelryhouse Labgrowndiamond นะครับเพชรแท้ทางเลือกใหม่ครับมอบความสุขให้กับคนที่คุณรักนะครับแล้วก็ มอบแหวนเพชรสวยๆให้กับคนที่คุณรักในราคาที่เอื้อมถึงได้ครับพิเศษมาจากดูบอลกับแนทนะครับลดเพิ่ม 3,000 บาทนะครับรายละเอียดในการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับกับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือครับมีทั้งแบบรสดั้งเดิมแบบนี้นะครับแล้วก็ในรูปแบบของรสบาร์บีคิวครับฉีกมุมซองรับประทานได้เลยลักษณะเป็นแบบซองช็อตนะครับแล้วก็สามารถจะกินตอนดูบอลก็ได้กินตอนทำงานก็ได้อร่อยแล้วก็มีประโยชน์กินแล้วไม่อ้วนด้วยว่ากันไปแบบนี้นะครับขอบคุณเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับ ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับเช่นเดิมครับยังไงฝากเอาไว้กับช่องทางของเรานะครับแอดไลน์มาที่ @talktonat ครับตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับท่านใดที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กัน ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่เราก็จะเด้งแจ้งเตือนแล้วก็มาพูดคุยกัน อยากจะมีคอมเมนต์อะไร หรือว่าคุณอยากจะต้อนรับโยชัวเซิร์กเซ่ในมิติไหนแบบไหน เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ในส่วนของแท็กติกการเล่นวิธีการเล่นเชิงลึก เดี๋ยวเราจะมาทำไลฟ์คุยกัน แต่ว่าคลิปนี้ทุกนาทีปีศาจแดงเราอยากเน้นข่าว แล้วก็ประวัติมากกว่า เราจะแยกคอนเทนต์กันแบบนี้เนาะโอเคครับ น่าจะเป็นเวลาของทุกท่านในการคอมเมนต์มาด้านล่างแล้วก็พูดถึงศูนย์หน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ